สวัสดีครับ ผมแป๊ะSyndrome ครับเย้วันนี้นะครับ ผมจะมาเชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมเพียงแค่เรา Solo Challenge Indigo X Strandberg Guitar วง Indigo ร่วมกับร้าน Yess Guitar ตัวแทนจำหน่ายกีตาร์ Strandberg จัดกิจกรรม Solo Challenge เพียงเพื่อนๆโซโล่เครื่องดนตรีอะไรก็ได้ โดยใช้เพลงเพียงแค่เราซิงเกิลใหม่จากพี่ๆ Indigo ร่วมรุ้นรับของรางวัล 2 อย่างคือ 1. รางวัลกีตาร์ Strandberg Boden Essential รุ่นนี้ที่อยู่ในมือผม พร้อมลายเซ็นจากพี่ๆวง Indigo โซโล่โดยใช้เครื่องดนตรีอะไรก็ได้ แบบใดก็ได้ เกณฑ์การให้รางวัลคือ สุ่มผู้โชคดีจากผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมด และรางวัลที่ 2 The Best Solo เงินสดมูลค่า 5,000 บาท โซโล่กีตาร์ไปตามจินตนาการของเพื่อนๆ ใส่ให้สุดใส่ให้ยับตามสไตล์ของเพื่อนๆ คัดเลือกผู้ชนะโดย 1 พี่บู Indigo 2 พี่บอม Yessirda 3 พี่ชาวค็อกเทล ร่วมสนุกง่ายๆ โดยการโพสต์คลิปการโซโล่ของเพื่อนๆ ลงในโซเชียลมีเดียช่องทางใดก็ได้ แล้วติดแฮชแท็ก1เพียงแค่เรา Solo Challenge 2 Strandberg Guitar 3 Go Headless แล้วส่งผลงานคลิปโซโล่ของเพื่อนๆ มาทาง inbox ของเพจ Indigo Band สามารถดาวน์โหลด Backing Track ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ 6 กันยายน 2567 แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ เย้